สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้มีการอัปเดต Extra Island เข้ามาใหม่ครับ นั่นก็คือ Biker Smoker นั่นเองนะครับ มาในร่างขี่มอเตอร์ไซค์สุดเท่เลยทีเดียว โอ้โห ตามล่าเรามาตั้งแต่ล็อกทาวน์ครับ เราหลบหนีมาได้เข้าแกรนด์ไลน์ได้นั่นเอง แค้นมากๆเลยดูครับมี อารมณ์โกรธขึ้นที่หัวด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่ยอมไม่ยอมถือพลองขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตีเลย โอเคครับ เราก็จะมาเจาะลึกการโจมตีของเจ้า Smoker กันในระดับ Expert เลยทีเดียว เพราะว่าหลายๆคนนี่เล่นไม่ผ่านนะครับ ซึ่งผมก็โพสต์ไปในเพจแล้วว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ผมเล่นทีมดาบ basic ยังชนะได้เลย เพราะฉะนั้นครับ มันโจมตียังไง มีใครโจมตีเราเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผม โอเค เราไปลุยกันดีกว่าครับ ซึ่งทีมในวันนี้ครับผมจะใช้ อ่า ก็เป็น ทีมกึ่งดาบกึ่งฮิลครับ <laughs> จะได้เห็นการโจมตีให้ชัดๆด้วยนะครับผม นี่ครับผมทีมในวันนี้ครับใช้กัปตันเจ้าหญิงวีวีนั่นเอง ห้าดาวเลยนะ แล้วก็ใช้กัปตันเพื่อนเนี่ยก็เป็น มีฮอกชายตาเหี่ยวนั่นเองนะครับ ตัวละครที่ เป็นลูกทีมเนี่ยก็เสริมทัพกับกลุ่มฟันนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าว่าทีมนี้จะล้มระดับ Expert ได้ไหม ถ้าล้มไม่ได้เนี่ยเจ้า Smoker มันจะโจมตีเรายังไงบ้าง เออ มันจะได้เห็นกันชัดๆนะ บางทีผมอาจจะล้มไม่ได้ก็ได้ แต่ แต่มีคนบอกว่าล้มได้ อ่ะอ่ะเชื่อเชื่อ <laughs> ไปลองเล่นดูดีกว่าครับ ไม่ลองไม่รู้หรอกนะครับผม นะ ก็อยากรู้เหมือนกัน อ่ะ มาถึง เจอ Smoker สี่ดาวก่อนเลย นี่ร่างสี่ดาวนะ ถือพลองอย่างเดียวเนี่ย ยังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่ร่างห้าดาวนะครับผม ไปไล่ damage กันเลย เพราะว่าเรามีกัปตันส่งผลเพิ่มพลังโจมตีแค่คนเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราโจมตีไม่แรงครับ เราก็จะโดนสวนกันเลย โดนไป สี่พัน ครับ ก็ถือว่าเจ็บหนักพอสมควรเลย ไม่กลัวปะล่ะ โอ้โห เราโจมตีเข้าอยู่เป็นแสนเลยนะครับผม เนื่องจากอ่ายังมีความสามารถกัปตันของตัวเพื่อนครับ มีฮอกตาเหี่ยวนั่นเองนะครับ โจมตี slasher โจมตีรุนแรงขึ้น สองจุดห้า เท่านะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับผมมีฮิลของเจ้าหญิง อ่าวีวีด้วยนะครับ ทำให้ไม่เกรงกลัวเจ้าสโมเกอร์แต่อย่างใด ไม่ ตีแรงเหรอ ตีแรงนี่ ตีแรง ไม่กลัวครับ มีฮิลครับ โอ้โห เลือดเต็มไปแล้วนะครับผม กลัวปะล่ะ กลัวที่ไหนล่ะ โอ้โห เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับ คู่ต่อสู้เราเนี่ย ใช่ธรรมดาที่ไหนนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ตีแรงใช้ย่อยอ่ะอ่ะชาร์จไม้ตายกันนิดนึงนะฮะ ก็สำหรับเจ้าหญิงวีวีของผมเนี่ย เลเวลสูงพอสมควรเลยนะ ก็เลยสามารถ heal ได้รุนแรง ไม่ใช่ heal ได้รุนแรง สามารถ heal เลือดได้เยอะมากๆ เพื่อรับ damage สูงๆได้นั่นเองนะครับ ก็ได้เปรียบตรงนี้แหละ นะครับผม นี่แบบว่าเราจะตีเต่าสักสักสิบรอบยังไหวเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครเราได้เปรียบนั่นเอง อ่ะ นี่ครับ เต่าตีมาเท่าไหร่ ไม่ตีนะครับ เราก็ชาร์จ turn กันชิวๆเลย เรียกว่าเต่าจะตายก่อนด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า combo ของเรา สี่ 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 ตีไปทุก turn เนี่ย ก็ เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ เอช พี ของเต่าไดเมียวใน Extra Island เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเยอะไปเนี่ยเขาจะ เป็นตัวที่ชาร์จ turn ให้กับเราได้ง่าย เพราะฉะนั้นเกมจะง่ายขึ้นเยอะครับ ถ้ามีตัวชาร์จ turn เยอะๆเนี่ย ก็เลยทำให้มันยากขึ้นโดยใช้ เอช พี น้อยๆให้กับพวกตัวก่อนหนาๆตีเบาๆนั่นเองนะครับ โอเค นี่มีหลายคนเลย ใครที่จะโจมตีเราก่อน เราก็อัดเขาก่อนเลยครับ อย่าให้เขาโจมตีเราได้ครับ โอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดแล้วนะครับ ลูกแก้วไม่สวยเลย โอ้โห สู้ได้นะ ผมว่ามันไม่ยากเลยนะ นี่กัปตัน ability ส่งผลตัวเดียวเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สองจุดห้า เท่าครับ ขนาดนี้ลูกจ๊อกยังล้มเป็นล้มกันละนาวเลย นะครับผม ถ้าจัดทีมดีๆ เป็นๆเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ล้มได้อยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สบายๆนะครับ โอ้โอ ว่ายังไง ถ้าไม่ตายครบยัง ครบทุกคนไหม อืม นี่กดไม่ตั้งใจยังได้เลยเนี่ย นะครับผม อืมหืม ไม่ล้มด้วยอ่ะ นะฮะ ชาร์จ turn กันดิ ไม่แฮ เหมือนจะเจาะเกราะไม่เข้านะครับ เพราะว่ากัปตัน ability ส่งผลแค่คนเดียวนั่นเองนะครับ เราก็ต้องตีแบบนี้ครับ ตีแบบ ตีแบบครบ ครบ combo เอาครับ <laughs> อนาถมากเลยเจาะเกาะไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับผ่านไปแล้วนะครับ drop เต่าไดเมียวด้วยนะครับผม เอาละครับดูกันดีๆครับสำหรับ turn แรกของเจ้า Smoker Biker เนี่ยมาถึงเขาจับเราได้ครับเขาทำอะไรก่อนขี่มอเตอร์ไซค์ปล่อยไว้เอาใส่เราก่อนเลยครับอืมล็อกกัปตันครับ ล็อกกัปตันเป็นเวลาสี่ turn และโจมตี หกพันสามร้อยสิบ หน่วยครับคุณผู้ชมโอ้โห ถือว่าโหดร้ายมากๆเลยเจอแบบนี้เราเราจะสู้ยังไงครับคุณผู้ชมผมแนะนำนะถ้าจะสู้กันอย่างนี้นะ เอางี้เลยนะครับใช้ท่าไม้ตายของนี่เลยครับ นี่ครับเฮเมโปร่างอ่าสิบเอกครับผมจัดการปลดล็อกโซ่ออกไปสาม turn ครับตอนนี้ปลดอ่าโดนล็อกเหลือหนึ่ง turn แล้วนะครับแล้วผมจะใช้ใช้ใช้อุซบโกลเด้นปอนไปเลยครับอืมทุบดิทุบทุบ นะครับผมเพื่อเพื่ออะไรเพื่อจะได้ชาร์จ turn ไปด้วยนั่นเองนะครับถือว่า มาดูกันว่าเล่นแบบนี้มันจะได้เรื่องไหมนะครับผมก็ไม่รู้มันเล่นยังไงนะ โอเค ตีไปเจ็ดหมื่นครับแล้วตอนนี้เราจะได้ฮิวแล้วนะ เอาละครับผม ผมเล่นถูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจตัวเองเท่าไหร่นะ โอ้โหตีขึ้นแสนด้วยนะครับผมใช้ย่อยใช้ย่อยใครมีท่าไม้ตายอะไรยัดครับผมยัดก่อนเลยท่าไม้ตาย Shark on Foot อ่ะ Shark on Foot โอเคครับโดนไปถึงสี่หมื่นเลยนะ นี่ผมเรียกว่า ใจร้ายกับเขาไปปะเนี่ย เหมือนว่าโจมตีค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เอาละครับใจเย็นนะ จริงๆ เอช พี เขาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับกับทีมที่โจมตีเป็นแสนเลเวลตัวละครผมอาจจะเยอะไปอ่ะ ใจเย็นๆอ่ะกินเนื้อสู้อ่ะ <laughs> อ่ะยืนแทงกันหน่อยครับเรายืนได้อยู่แล้วครับเชิญการโจมตีของเราได้เปรียบเขามากๆครับ มาครับมาดู turn ที่สองกันว่า Smoker เมื่อถึง turn โจมตีเขาเขาจะทำอะไรเรา เฮ้อ โจมตีมาอีกครับ หกพันสามร้อยสิบ ครับแล้วผมก็ยืนสู้ดิเออเรามีฮิวอะเรามีฮิวเรามีฮิว นี่ครับฮิว สองพันแปดสิบห้า ครับ เกือบถามว่ามันถึง หกพันสามร้อย ไหมมันก็ไม่ถึงหรอกนะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ายังไงแต่ว่ามันก็ลดนิดเดียวอ่ะเออ ยืนสู้ได้นะครับผมทีมกัปตันกัปตันเจ้าหญิงวีวีเนี่ยเรียบร้อยครับ นี่ครับลดไปนิดเดียวเองนะครับผมฮิวเกือบเต็มนะครับแล้วเขาก็จะ อ่า turn การโจมตีของเขาสามตลอดครับ ต้องสาม turn โจมตีครั้งหนึ่งตลอดครับ เพราะฉะนั้นเราได้เปรียบมากๆครับ นี่ถ้าไม่ตายเราจะชาร์จเต็มอีกแล้วนะครับผม สบายสบายเลยนะครับผม สบายมากอ่ะ ทีมมันง่ายมากๆ ใครคิดว่ามันยากเนี่ย ผมบอกเลยคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ Smoker นี่ถือว่าง่ายมากๆ แล้วถ้าเรียกว่าอะไร อ่าฮิวฮิวไม่แรงพอ หาเนื้อกินสิครับคุณผู้ชม <laughs> หาเนื้อกินเลยนะครับผมอ่ามันจะได้เต็มเต็มนั่นเองนะครับ โอเคครับ ดูกัน ตีตีจริงละอืมปล่อยมานาน ปล่อยมานาน ปล่อยมานานเก็บกด เก็บกดเหรอ อืมโดนไปแสนห้าแสนห้าครับ ตอนนี้ เอช พี เขาลดเกินครึ่งแล้ว แต่ก็ยังโจมตีธรรมดาอยู่นะครับผม เออ เกิดอะไรขึ้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โห ว่ายังไง นี่ตายก่อนไหมเนี่ย <laughs> นะครับผม มาดู มาดู ไหนว่าถ้า เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดูตอนเขาซุดกันดีกว่า เอาละครับผม ซุดแล้วนะครับผม เอช พี เราเต็มยัง <laughs> เตรียมรับ damage กันหน่อย เอาละครับมา เอช พี เต็มแล้วนะครับ โดนอะไรเนี่ย โดนไวเอาอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ครับ ถ้า เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ โอ้โห แม่เจ้า ล็อกทั้งกัปตันทั้งเพื่อนครับ คุณผู้ชม แม่เจ้า ล็อกทั้งคู่แบบนี้ครับ ว่ายังไง ล็อกทั้งคู่แบบนี้ก็ตีง่อยเลยสิครับ ดูครับ ดูครับ ตีสี่หมื่นเท่านั้นเอง นะครับผม แต่ถามว่าตีเข้าไหม ก็ยังเจ็บหนักอยู่นะ ดูครับ ดูดิ ก็ถ้าตัวละครลูกน้องเราเลเวลเยอะพอก็สามารถล้มได้เช่นกัน แต่ถ้าใครคิดว่า อ่า ตัวละครเราตีไม่เข้าเลยนะครับ พกมาเลยนะครับสำหรับมอร์แกนมือขวานครับ เอ้ยไม่ใช่ มอร์แกนแหกคุกครับ ช่วยเราได้ครับ แล้วก็จะเป็นนี่ก็ได้ครับเฮเวโปสิบเอกนะครับผม ก็สามารถช่วยชีวิตเราได้นั่นเอง กัปตัน ability อะไรก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมตอนนี้ เขาจะโจมตีเรา หกพัน ใช่ไหม หกพัน ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วนี่หว่า <laughs> นะครับผม ไหน อ๋อไม่ตายไม่ตายเรามีฮิวแล้วนะครับผม นี่ครับจบ turn เราฮิวไปครับ แล้วเขา อ้าว อ้าว เป็นแบบไม่ได้ล็อกตลอดด้วยนะครับ ก็แค่ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เขาก็จะทำการล็อกเราทั้งกัปตันทั้งเพื่อน แล้วก็โจมตีต่ออีก หกพันสามร้อยสิบ ไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกๆสาม turn ครับ ถือเป็นตัวละครที่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ใครที่คิดว่าระดับ Expert ของ Area พิเศษ Smoker เนี่ย ยากก็คิดผิดคิดใหม่ได้แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็มาทำให้ดูกันเห็นเห็นจะๆเลยนะครับผมว่ามันง่ายสุดๆเลย ก็จะผ่านไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม จบกันแล้วนะครับ Smoker drop โปสเตอร์ด้วยว้าวอ่าใครหาใครหาโปสเตอร์ Smoker อยู่ก็มา drop กันได้นะครับ แล้วก็รีบอัพพลังขึ้นไปให้เป็นระดับขี่จักรยาน <laughs> ขี่จักรยานควันเหมือนกันเนี่ยโอ้โหมาแว้นกันดีกว่านะครับผม ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่ถึงกับขั้นแว้นนะ <laughs> นะครับผมยังเป็นสี่ดาวอยู่แต่ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเลเวลเยอะแล้วนะครับ ซึ่งนี่ผมได้เต่าไดเมียวสีเขียวมาสองตัวเลยดวงดีมากๆ แล้วก็ยังมีคู่มืออีกมากมายนะครับสำหรับ Extra Island ของ Smoker Biker คนนี้ครับ โอเคครับก็สำหรับทีมที่ใช้เล่นจริงๆจังๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไว้ติดตามกันดูแล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในการเจาะลึก turn การโจมตีของเจ้า Smoker ให้เพื่อนๆรับชมกันอย่าง อ่าถูกต้องแล้วก็ สดๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้ดูอะไรมาก่อนเยอะแยะนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาโจมตียังไงกันแน่นะครับจะได้ดูไปพร้อมๆกันแล้วก็มี area อะไรใหม่ๆทีมอะไรใหม่ๆก็จะมา cast ให้รับชมกันต่อเนื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะได้ หาวิธีแก้ทางได้ทันท่วงทีและก็ถูกต้องในสไตล์ของเรานั่นเองเราอาจจะเลียนแบบคนอื่นได้ไม่เป๊ะนั่นเองเราก็ปรับใช้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปทำทีมที่ ที่หาตัวง่ายๆแล้วก็ล้มสโมกเกอร์ชิวๆกันดีกว่านะครับผมไว้ติดตามกันเลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม